สวัสดีครับพบกับผม Tonmeechannel นะครับ วันนี้เรามาท่องราตรีกันณ ดินแดนประเทศแม่สาย
ประเทศแม่สายเลย
<laughs> วันนี้ลูกพี่หยงพาเรามากินอะไรนะยำข้าวซอยนะครับ ข้าวซอย
เผ็ดมากไหม กินได้ไหมกินได้ไหม
ทำไมไวจังเลยอ่ะ
ไวกะแม่ค้าทำเร็วเหรอ
ไอ้
นี่ก็แค่ตักใส่
ฮะ
น้ำเงี้ยวเอาไหมพี่
เอาน้ำเงี้ยว
น้ำเงี้ยว
ผมเอาไอ้อะไรนะ มันชื่ออะไร
ตัวนี้เหรอข้าวยองหวยเหรอคะ
ข้าวยองห่วย ข้าวยองห่วยจานหนึ่ง
เอาห่อเดียวนะพี่เนาะ
ห่อเดียว
ไม่ต้องขายแม่ค้านะแม่ค้าไม่ค่อยสวย
ข้าวยองห่วย ข้าวยองห่วย เมื่อกี้ฟังมาจากสาวๆเขาบอกว่าอะไรนะทำมาจากถั่วดิน
ใช่
กวน
ทำมาจากถั่วลิสงค่ะ
อ๋อ เออถั่วดิน
อร่อยค่ะ
เราเรียกซะบ้านนอกเลยถั่วดิน
จะใส่พริกไหมถ้าของเขามีใส่ไหม
ใส่นิดเดียวครับผม มีใส่น้ำอ้อยได้ไหม
ไม่มีน้ำอ้อยค่ะเขาไม่ใส่น้ำอ้อยค่ะพี่
อ๋อ ผมนึกมาเหมือนไอ้นั่นอะข้าวฟืนอุ่นอะ
ไม่ใช่ข้าวฟืนอุ่นหมดแล้ววันนี้
อ๋อ
มันก็คล้ายๆกับข้าวฟืนอุ่นแต่เนี่ยเขาทำมันเย็น
อ๋ออันนี้คือกินอย่างนี้เลย
กินอย่างนี้เลยค่ะ
โอ้
20 บาทค่ะพี่เนี่ย
ครับ
ค่ะ
20นะครับท่านผู้ชม ลอง มา แวะชิมแวะทานกันดูนะครับ ผมก็เพิ่งเคยกินนะครับผมก็ ยังไม่เคยกิน 20 บาทไม่ต้องทอนครับผม
20 บาท
ใจดี
ลองชิมดูเนาะแล้วก็
ครับผม
มีน้ำเงี้ยวค่ะน้ำเงี้ยวก็มีค่ะ
อ๋อครับ
ข้าวซอยน้อยทรงเครื่องเคยกินไหมคะ
ข้าวซอยน้อยผมเคยกินอยู่ข้าวซอยน้อยนี่ผม ขี่รถจากเชียงใหม่มากินข้าวซอยน้อยแล้วก็กลับเชียงใหม่คืนอ่ะ เมื่อกี่ปีที่แล้วน่ะ ไม่3ก็2 ปีที่แล้วผมจำไม่ได้ละเคยทำคลิปไว้อยู่ครับ เอาละครับ ไข่ยังหอย ฮะ ใช่เขาทำข้าวซอยน้อยด้วยพี่ เอาพี่ลองกินดู อ่ะพี่ตีลองกินดูพี่ พี่เคยกินไหม
เขากินพิซซ่าเออโซ่
กินพิซซ่า
หน้าตาเขากินยังไงพี่พิซซ่า
อันนี้ไม่ใช่ข้าวซอยน้อย
ไม่ใช่ข้าวอะไรข้าวยังข้าวยังหอย
เขายังหวย
อันนี้สาวอาคา
นั่น
อาคา
สาขา
มาต่ออยู่ข้าว
สาวใต้กินผังค่ะ
เอ้ยกินไข่ต้มอยู่กับเพื่อนไข่ทรงเครื่อง
ฮะ ไข่ทรงเครื่อง จังหวัดน่ะ
ท่านเจอสายใต้เนอะสาวได้เนอะกิน อะไรอ่ะ
ฮะ
ไข่
ไม่ถ่ายให้ใครครับผมก็จะถ่ายลงช่องของผมเฉยๆ
ตายแล้วตรง
เราจะลังแล้วกัน ร้านเอ็มเลยเหรอ
ร้านชาแม่สายอร่อย
ฮะ
มาเที่ยวได้นะคะ
เออ
ข้าวซอยน้อยมีอร่อยมาก
อร่อยมากเนาะ อันนี้เขาเรียกอะไรอ่ะ ไม่ใช่
อันไหน
Tonmeechannel ครับผม
ใช่ Tonmeechannel มี channel นะจ๊ะ
นี่อย่างเจ้าฮะ
เนี่ย มีร้านท่องเที่ยวอะไรเยอะแยะนะครับ ผมก็เพิ่งเคยมาเหมือนกัน อันนี้เขาเรียกอะไรนะ ที่เนี่ย สถานที่อ่ะ
เจมส์สโตน
ฮะ เจมส์
เจมส์สโตน
เจมส์สโตน
เจมส์สโตนซิตี้
เจมส์สโตนซิตี้
ทำไม
โอเค ไว้มาเที่ยวกันนะครับ อ๋อ เจมส์สโตน โอเค เอาละครับ เรามาเติมพลังกันก่อนที่เราจะไปเที่ยวกันต่อ เออ เอาละ มากินข้าวครับผม
หันหลังมา
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง Tonmeechannel ของเราด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ